สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ออกมาซุปเปอร์มาร์เก็ตกันแต่เช้าเลย ก็คือวันนี้มาที่วิลล่ามาร์เก็ตนะสาขารัชโยธิน เพราะว่า คุณลูกอยากกินฮะ
ไม่เดี๋ยวนะตอนประมาณตีหนึ่ง
ฮะอ๋อตอนประมาณตีหนึ่งที่เขาแจ้งความจำนงต่อป๊าป๊าว่าเขาอยากจะกิน
ตีหนึ่ง อืม
พาสต้าที่มันเอ่อ ไม่ไม่ไม่ปกติอ่ะเขาเรียกว่าอะไรเขาพูดว่าอะไรเขาพูดว่าอะไร
ต้องการเส้นที่มันแบบว่า
นี่ไงนี่ว่างนี่ว่าง
เอ่อ ประหลาดประหลาดแปลกๆอ่ะเอาไปจอนบนแล้วกัน
เอาจากข้างบนเหรอ
ต้องการเส้นที่มันแบบว่าไม่ธรรมดา
คือปกติอ่ะเราจะใช้เส้นป๊าทำสปาเกตตี้อร่อยใช่ไหมแล้วพิมก็ชอบกินมากแล้วเขาแบบว่าเขาเบื่อไงคือเหมือนกับว่าสมมติถ้าป๊าทำอ่ะป๊าจะทำทีเยอะๆเราเดาเอานะเพราะเขาวันนั้นเขาพูดว่าเวลาหนูหนูอยากกินก็จริงอ่ะแต่ป๊าทำทีเยอะๆแล้วหนูต้องกินไปเป็นอาทิตย์อาทิตย์ <laughs> เขาก็เลยอยากคงอยากได้เส้นที่มันแบบเปลี่ยนแปลงบ้างเพราะว่าซอสเหมือนเดิมใช่ไหม
อืม อืม อ๋อเป็นที่เส้นเหรอ
ใช่เขาบอกกับแม่เส้นทีเนี้ยปกติแม่ก็จะทำเป็นแบบเส้นกลมเส้นสปาเกตตี้อ่ะหรือเส้นแบนเฟตตูชินี่ใช่ไหมเส้นแบนเรียก
angel hair เส้นอะไรเนี่ยธรรมดาไปไม่เอาเขาจะเอาเส้นแบบที่เป็นลายเจ้าหญิงลายอะไรอย่างนี้
ใช่ ลายมิกกี้มินนี่ลายอะไรลายสัตว์ลายนู่นลายนี่ก็เลยแบบหาหาดูว่าเอ๊ะที่ไหนมีเส้นแบบเนี้ยขายก็เลยแบบอ๋อวิลล่ามีมีหลายแบบเดี๋ยวเรามาดูตอนแรกอ่ะจริงๆแม่แม่นึกว่าเขาอยากกินที่มันเป็นเส้นแบบก้นหอยเส้นเกลียวเส้นนู่นไม่ใช่ก็จะเอาลายการ์ตูน
ไม่รู้ลงไหน ไม่เอา อืม
เออเหมือนหลอกเด็กสุดๆเลยนะ
อืม
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูกันแต่ว่าแม่ไม่ค่อยชอบนะไอ้เส้นพวกเนี้ยเพราะอะไรรู้ป่ะ
มันไตไต
มันตันๆน่ะแล้วมันจะแบบ มันเป็นแป้งแป้งก้อนๆน่ะเนาะแต่พิมพ์
ชอบแบบเล็กที่สุดนะไอ้เจ้า hair อะไรอย่างเงี้ยนะให้มัน
เออแต่พิมพ์ไม่กิน angel hair เลยนะพิมพ์ไม่ชอบมันบอกเหมือนเส้นหมี่
อืม
อ่าโอเคอ่ะเดี๋ยวเราไปดูที่วิลล่ากันมีอะไรบ้าง
นี่ไงคุณแม่
ร้านอูโน่ที่ขายกาแฟเกอิชาใช่ไหม
โอ้สถานีคนน้อยมากแต่ก็ยังมีคิวอยู่ดีนะ
มันมีคิวอยู่ดีถ้าเซนล่านี่คือแบบทะลักทะเลือกมาก
แม่จะลองไหม
นั่นน่ะสิลองไหม
ลองดูไหม
ห้องแถวเหรอ
อืม
เอา เอสเปรสโซ่ห้าสิบอเมริกาโน่
ถ่ายรูปเมนูมาเหรอ ห้าสิบเองเหรอ
เอสเปรสโซ่ช็อต hot นะห้าสิบ อเมริกาโน่หกห้าแปดหกสิบห้า คาราเมลมัคคิอาโต้เจ็ดสิบห้า
อ๋อมีด้วยเหรอ
Dirty แปดห้า orange coffee แปดห้าไม่ทำไมราคาโอเคแบบไม่แพงเลยอ่ะ
อืม
มีหน้าคนเยอะเนอะ
อ่ะเดี๋ยวแม่เล่าก่อนอูโน่คืออะไรครับ
มันเป็นร้านกาแฟของพีพัชราเขาบอกว่ามันเอา
แล้วกาแฟของพีพัชรา กาแฟแบบ
กาแฟเกอิชาที่แบบแพงมากๆมาขาย
เป็นพันธุ์ดีอ่ะเออ
มาขายในแก้วละแปดสิบห้าบาทอะไรอย่างเงี้ย signature ของเขามี
เออ
banoffee latte อุ้ยน่ากินนะ banoffee เราก็ชอบกล้วย mango lychee เก้าสิบ
ราคา
pandan latte อันนี้ใบเตยแล้วก็ white grape tea ชาองุ่นขาวนี่มันมีบอกนี่ไงคั่วอ่อนคือเปรี้ยว
ไม่ ฮะไหน
fruity medium คือนุ่มละมุนถ้า dark คือเข้ม
ต้องเลือกเหรอ
เออเราเอานุ่มละมุนแล้วกัน smooth boy
รุ่นละมุนคือคั่วอะไรคั่วอ่อนเหรอ
เพราะว่าคั่ว คั่วกลาง
คั่วกลางเหรอ
เพราะถ้าคั่วอ่อนมันจะออกเปรี้ยว banoffee latte แก้วหนึ่งค่ะ อ่าเราถามเขาแล้วเขาบอกว่า อ่า ถ้าเกิดว่าเป็นไอ้ของเราเบอร์อะไรเนี่ย เอ หนึ่งหนึ่งสาม ที่เราสั่งอ่ะมันจะเป็นคั่วกลางคั่วกลางนี่มันจะเป็นแบบพวกรสละมุนเนี่ย มันก็จะเป็นเอ่อไม่ใช่เกอิชา ถ้าเกอิชาเนี่ยมันจะเป็นคั่วคั่วอ่อน
อ๋อ
ซึ่งมันจะเป็นบางเมนู
เหรอ
เออซึ่งเราไม่ได้สั่ง ซึ่งเราอาจจะไม่กินละมั้ง <laughs> ว่านะ
แม่ไม่คอกาแฟแม่กินกาแฟแบบเด็กน้อยอ่ะใช่ไหม
ไม่ใช่ของกาแฟ ใช่กินกาแฟแบบ
กาแฟต้องจางๆนะ
หวานมันทั่วไปกลางๆ อยากอยากแบบเปรี้ยวๆอย่างเงี้ยเขาบอกว่าเกอิชาคั่วอ่อนมันจะออกแนว fruity หน่อยอ่ะแบบเปรี้ยวๆอะไรอย่างเงี้ยอ๋อนี่เราสั่งเสร็จเรามาซื้อสปาเกตตี้ก่อนไอ้พาสต้าก่อน
อืม แล้วเดี๋ยวค่อยกลับไปรับนะ
ใช่เพราะเขาบอกว่าหลังจากสั่งประมาณสิบนาทีถึงจะได้ เราไปช่องพาสต้าเลยช่องไหน โอ้
โอ้ที่นี่เยอะจริงคุณแม่
ใช่ มีลายดอกไม้ด้วยนี่ เขาจะเอาอะไรอุ้ยนี่มีลาย
อ่ะ นั่นเขาเรียกว่าดอกไม้เหรอ
เอ บี ซี เล็กๆแบบนี้ด้วยอ่ะ เหมือนตอนเด็กๆเคยกินเอาไปต้ม เราเคยเอาไปต้มแบบมักกะโรนีนี่ไงนี่ไง
โอ้ของจริง
เจ้าหญิงเอ่อ
ของแท้
อ่า เจ้าหญิงแล้วกันนะเนี่ย มันมีเจ้าหญิง มันมีเจ้าหญิงหลายแบบ
เฮ้ยคุณแม่คุณแม่ เนี่ยจิ๋วเขาชอบกิน mac and cheese ซื้อไปทำให้เขากินไหมนี่เป็นกึ่งสำเร็จรูปอ่ะ
อ๋อมันน่าจะเป็นกึ่งสำเร็จรูปหรือเปล่า
เออ
เดี๋ยวอ่านก่อน
ลองดู
มีชีสซอส mix อยู่ในนี้ด้วย
อ๋อลองลองดูลองดู
อ่า ลองดู
แล้วก็อ่ะต้องบอกก่อนเมนู mac and cheese เป็นเมนูที่เด็กจิ๋วชื่นชอบมาก
ใช่แบบนี้
ฝรั่งเขาจะนิยมนะแล้วก็
แต่อันนี้ไม่มีเนื้อสัตว์เลยอะแบบว่า
เอออาป้าเคยเดี๋ยว add ไส้กรอกไปก็ได้
เออ
อาป้าเคยทำทำไม่สำเร็จ
เออ ซอสมันไม่ได้นี่
<laughs> อันนี้ของจิ๋วอันนี้กัน
มันจะมีเป็นอันนี้เจ้าหญิงนี้กับเจ้าหญิงนี้ต่างกันยังไง
อันนี้ร้อยเรื่องร้อยยี่สิบห้าอันนี้ก็พอสามร้อยกรัมอันนั้นกี่กรัม
อันนี้
สองร้อยโอ้อันนี้ถูกกว่าเยอะเลย
สองร้อยห้าสิบอันนี้แพงกว่า
ไปดูลายนี้ลายลาย
ก็เหมือนกันเลยเนี่ยใส่กระโปรง อุ้ยเหมือนแม่พิมพ์เดียวกันอะเป๊ะเลยอะดูดิลายเดียวกันเป๊ะเลย
อืม แล้วว่าเป็นซองแล้วก็มีกล่อง
แล้วก็มีปราสาท มีปราสาท อันนี้เคยซื้อไปแล้วเนี่ย มีปราสาท มีเจ้าหญิง มีรถม้าฟักทอง มีรองเท้าแก้ว นี่ไง มีรองเท้าแก้วด้วยเห็นไหมรองเท้าแก้ว รถฟักทอง
ส่วนนี้เป็นชา
อันนี้ค่ะของเด็กผู้ชายไม่เอา
มิกกี้เอาปะ
มิกกี้มินนี่เอาไหม
มันแพงอะถุงใหญ่ร้อยแปดห้านะ
อุ้ยแต่ว่าเขาน่าจะชอบ มีมิกกี้มินนี่แล้วมีอะไร
มีหน้าเล็กไหมมีห่อเล็กไหม
มีโดนัลเดซี่
อ๋อห่อเล็กกว่าแม่
อ่าเอากล่องเล็กกล่องเล็ก ยี่ห้อเดียวกันปะคนละยี่ห้อ
อันนั้นร้อยยี่สิบห้าถูกกว่าอันนี้มันร้อยแปดห้า
แต่แม่แม่พิมพ์เดียวกันเลยอ่ะเนี่ยเดี๋ยวมีกูฟี่ แต่อันนี้มันมีสีเดียว อันนี้มันมีหลายสีใช่ป่ะ
แม่พิมพ์จีนจ้า อันนี้แหละ
เออ อันนี้นี่เท่าไหร่
ร้อยยี่สิบห้า
ร้อยยี่สิบห้าอันนี้ร้อยแปดห้า
อันนี้กี่กรัม
อันนี้อ่ำสองร้อยห้าสิบ
โอ้โหนี่ถูกเยอะเลยห้าร้อยกรัมเอาคนนี้กัน
ใช่มันเก็บได้ ก็ไว้คราวหน้าทำ
อืม ให้แม่เอาแปลกๆของแม่ไปกินไหม
<laughs> แม่ชอบพวกเส้น angel hair กับเส้นแบนแค่นั้น นอกนั้นไม่ชอบ
อ๋อจิ๋วเขาบอกว่าอยากกินเส้นดำด้วยไม่รู้อารมณ์ไหนปกติเขาไม่ชอบไหมหรอเนี่ย
อ๋อเส้นดำใช่ เส้นดำเขาต้องกินเป็นเส้นแบน เดี๋ยวเดี๋ยวมีว่ะวันเนี้ย
ใช่มันจะจับเป็นจับจับแบบนี้ให้
เป็นก้อนๆ ใช่ แต่วันนี้ที่นี่ไม่มี หรือว่าจะเอาดำเป็นสปาเกตตี้
ที่นี่ถือว่าเยอะแล้วนะ
อันนั้นเป็นอะไรอะ
เป็น
สปาเกตตี้เบอร์อะไร
ไม่ใช่มันเป็นเหมือนเพนเน่อะ
อ๋ออุ้ยหรือเอาเพนเน่ดำเขาชอบกินเพนเน่มาก
เออเป็นที่ทำไม่เคยเห็นนะแต่อีกอย่างหนึ่งก็เป็นอะไรไม่รู้เนี่ย
เออ สปาเกตตี้
อ๋อเป็นเส้นเล็ก
เนี่ยเป็นเส้นสปาเกตตี้ธรรมดา
เส้นสปาเกตตี้เลย
เนี่ยมันอย่างนี้ไงเนี่ยสปาเกตตี้เบอร์
เออเอาเป็นนี้ดำมากันไม่เคยเห็น
เบอร์เลย เนี่ยสปาเกตตี้แบบนี้ เอาไหมเอานี้ด้วยไหม
อืมอืม
เอาไปหลายอย่างเชียว เออเพนเน่ดำไม่เคยเห็นเนาะ
แต่จิ๋วก็ไม่ชอบนั้นนะแต่แม่จะกินก็เอา
ไม่เอาแม่เอาเส้นแบนหรือ angel hair เนี่ยเส้นแบนแบบนี้เราชอบกิน
แต่เส้นเส้นปกติเรามีเหลือเยอะมั้ยคุณแม่ แล้วนี่เป็นอะไรอะ
จำไม่ได้ว่าเหลืออะไรบ้างเส้นผัก เส้นผัก spinach
ไอ้โบนี้จิ๋วก็ชอบนะจริงๆแล้ว
ใช่
เอามา
เราต้มยากยากตรงนี้มันไม่ค่อยสุกอ่ะน่าเบื่อมาก
พวกเส้นเกลียว
เส้นโบยังอยู่ปะล่าสุด มี
เกลียวมาเกลียว
เส้นเกลียวเส้นหอยแล้วมีเส้นอะไรอีกเนี่ยดูสิ
นี่ก็มีเส้นแบบเนี้ยไม่เคยกิน
อ๋อเส้นดอกไม้
แล้วเนี่ยนี่เป็นรูปอะไรไม่รู้คุณแม่เนี่ย
เออมันจะมีชื่อเรียกของมันนะชื่อว่าอะไร
เป็นอะไรหมุน
โอริชิเอเต้ ไม่ <laughs> รู้อะ
ๆเนี่ยเส้นเป็นแบบเนี้ยน่ากินนะไหมคุณแม่เนี่ยลดราคาอยู่
ยากมาก เออ
เนี่ย
มันต่างจาก
เจ็ดสิบห้าบาท
มันเป็นเฟตตูชินี่นะแต่ว่ามันต่างกันยังไงอ่ะ
ไม่รู้น่ากินหรือจะแบบนี้เนี่ย
มันมันใส่ไข่เหรอ
งั้นเจ็ดห้านี่ร้อยยี่สิบสาม
มันยี่ห้อเดียวกันเลยแล้วมันต่างกันยังไงวะป๊าป๊า
ไม่รู้อะ
มันต่างกันยังไงอ่ะอันนี้เฟตตูชินี่ใช่ไหมอันนี้แทง อ่านสิ
เอาเนี้ยกันนี้เจ็ดสิบห้าอันนั้นแปดเท่าไหร่ร้อยยี่สิบสาม
ทากลิ ร้อยยี่สิบสาม เอานี้ได้ไหม
ได้อะ เป็นอะไรอ่ะเป็นเฉพาะตัวแป้งมันใช่ไหม
โหไม่รู้เลยลาซานญ่า น่าจะนะไม่มีเนื้อสัตว์หรอกเพราะไม่งั้นมันจะอยู่นอกตู้แบบนี้ไม่ได้
แล้วลองทำดูกันจิ๋วก็ชอบกิน
เหรอ
ร้อยสามห้ามันลดราคาอยู่เนี่ย อันนี้แปดสิบเก้าคุณแม่นี่ดีกว่าไหม
ไหน
เนี่ย
ยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้อะแต่ยี่ห้อแอคเนซี่เนี่ยเราใช้เส้นเขาประจำมันโอเคไงเส้นมันโอเคอันอื่นไม่เคยซื้อไม่รู้
อ่า
เมื่อก่อนใช้ที่กินบ่อยๆเฟตตูชินี่จะเป็นเส้นแบบนี้
อืม
แล้วทีนี้เอาแบบนี้นะลองดู
ที่บ้านมีเยอะนะเส้นนะฟ้าเห็น
ใช่เอาแค่นี้พอก่อนอืมเพราะว่าเส้นแบบห่อๆแบบนี้ที่บ้านมีแอคเนซี่เนี่ย
เอ๊ะทำไมมะกอกป้าหมดยังไงจำไม่ได้ไม่ดูเลยอะ
โอ้ไม่รู้เลยอ่ะ ทำไมเราเหงื่อแตกเนี้ยนี่มันมีเส้นแบบท่อนใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะป๊า ริกาโตนี่ นี้ เซเลตานี่ เอลิเชนเอลิเช่อะไรไม่รู้ยาก
แต่เยอะจริงนะที่นี่เยอะจริง
ชิฟเฟอรี่ริกาติโอ้ขนาดคือเอฟอย่างเงี้ยเราเรียกเส้นมักกะโรนีหมดเลยนะ แต่มันมันอันเล็กอันใหญ่เนี่ยก็ก็แตกต่างนะชื่อมันไม่เหมือนกันเห็นไหม
อืม อืม
ลายกระต่ายน้อย
ไม่เอา
อันนี้มันเป็นข้าว
อ๋อคล้ายๆพวกริซอตโต้เหรอ
ริโซนี่เออ แต่ว่ามันเป็นพาสต้านะ แต่ทำเป็นรูปข้าวเลย อ๋อ อันนี้เป็นหัวใจเป็นดาว เนี่ยเป็นเนี่ยเป็นดาวเป็นหัวใจเป็นกลมๆเป็นอ๋อเป็นตัวอักษร เอามา จะต้มยังไง
จิ๋วคงไม่ชอบเพราะแป้งมันน้อยแต่แม่อาจจะชอบนะเอามา
ไม่เอาอะ แล้วอันนี้ดูดิเป็นเป็นเหมือนมักกะโรนีงองอแต่อันจิ๋วมากเลยอะ quick cook สาม minute ไม่เอาเนาะ ไป หลายอย่างละพอ
แต่ป้าดูมันมากรอกนิดนึง
เออ มันก็หลากหลายดีเนาะเก๋ไก่ นี่ป้ามันมีเส้นแบบนี้ด้วยอ่ะ ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยอ่ะ ดูดิ
เออมันแปลกจริง
มันคืออะไรวะ คาซาเร็กเซ่อะไรไม่รู้ว่าอ่านไม่ออก เออ นี่ไง ก็ลูกอยากกินแบบตอนแรกเรานึกบอกว่าที่ลูกอยากกินเส้นแปลกๆเรานึกว่าอยากกินอะไรแบบเนี้ย
อืม
ที่มันแบบแปลกๆอ่ะ
ไม่เจ้าหญิง
<laughs> เจ้าหญิงมันแปลกตรงไหนนะ
มันมะกรอบ จำไม่ได้ว่าหมดยังเอาไปกันคุณแม่
อ่ะแม่ใช้เบอร์เบอร์โทลี่อ่ะ
ใช่นี่ มันจะแพงกว่านิดนึงดูดิ ป้าใช้แล้วไม่เห็นความแตกต่างอ่ะ
อ๋อ
อืม
เลยเอาที่ถูกกว่าดีกว่าใช่ไหม
ก็คือเราไม่ต้องใช้ไอ้นี่นะ extra virgin เราใช้เป็นแบบนี้
อืมอันเนี้ยพิมพ์กิน
หมดแล้วเหรอ
เออ หมดแล้ว
มันคืออะไรแม่บอกก่อน
เขาชอบมากมันเป็น Froot Loop แบบ เป็นเหมือนผลไม้กวนแล้วเป็นแผ่นๆน่ะ
อืม
อืมเอาสีนี้ด้วย วันนั้นเห็นครับซื้อมาให้ครับเอาไปฝากพิมพ์แล้วพิมพ์ชอบกินมาก เอาอันนี้แล้วกันนะ
แล้วเข้ามาจากไหนอะ
ญาติครับมาจากอเมริกาแล้วซื้อมาฝากเยอะมากครับเลยแบ่งมาให้พิมพ์ เฮ้ยเขาเป็นคนมีน้ำใจอ่ะ เห็นไหม
ไม่ใช่นะครับไม่คนอย่างนั้นนะ
ไม่ใช่ โน่ เดี๋ยวขอถ่ายรูปที่หนึ่งนะ
ผมก็ทำแบรนด์มาดีนะทั้งราคาทั้งเขาเรียกว่าอะไรรูปลักษณ์ทั้ง
อ่ะ ใช่ แพคเกจจิ้งดีมาก
ถ้าเผื่ออร่อยอีกนี่คือตายเลยอ่ะ
อุโน แล้วคือแก้วนะ มันเป็นแบบ เราว่าแก้วแบบเนี้ยมันใส่ได้ทั้งร้อนและเย็นหรือเปล่า แล้วมันเป็นฝาที่แบบอย่างนี้ซิปได้ด้วย
คือตอนนี้มันมีสงครามกาแฟนะทั้งไอเมซอนใช่ไหมแล้วก็พันไทย
เอ่อพันไทย อ่าอะไรอีกนะ อินทนินเหรอ อะไรนะ
อินเทอร์นิน อะไรพวกนี้เขากำลังแข่งกันอยู่นะ
เออ นี่อันนี้ที่เราสั่งมานะคะ จะเป็น บานอฟฟี่ ใช่ไหมอืมอร่อยมาก
จริงเหรอ
อืมชั้นอะไร
ชั้นสอง หรือสามจำไม่ได้
สามสาม เอาไม่เอาอีก อืมอร่อยมาก
อร่อยแบบเต็มสิบเลยไหม
เดี๋ยวนะ
สู้ที่แม่กินประจำคืออะไร มัคคิอาโต้
แต่อันเนี้ย มันเป็นบานอฟฟี่ลาเต้ซึ่ง ไม่มีค่อยไม่ไม่ค่อยมีกลิ่นบานอฟฟี่เลยอะแต่ว่ามันเป็นกาแฟที่ละมุนจริงๆด้วยที่เขาบอก
ตัวกาแฟดีจริง
อืมมันละมุนแล้วแบบว่าหอมนุ่มอ่ะมันไม่แข็งอ่ะมันบางทีกินกาแฟจะรู้สึกว่ามันเข้มหรือมันเปรี้ยวหรือมันอะไรเงี้ยแต่เนี้ยเราเลือกคั่วกลางมันจะเป็นแบบออกแนวละมุนจริงเขาจะเขียนไว้เลย
ไม่ค่อยมีกลิ่นบานอฟฟี่หมายถึงไม่มีกลิ่นกล้วยเหรอ
อืม
แล้วมีกลิ่น
ปกติเรากินเค้กบานอฟฟี่อ่ะมันก็เป็นเค้กกล้วยใช่ป่ะแต่อันเนี้ยมัน
อืม แล้วมีกลิ่นคาราเมลไหม บานอฟฟี่มีกล้วยกับคาราเมลใช่ไหม
ใช่
มีคาราเมลไหม
เพราะว่ามันนัวนัวไปหมดเลยอ่ะ ก็นัวนัวรวมรวมๆอ่ะ รวมรวมๆแล้วอร่อย
อ่ะกลับมาซ้ำไหม
อ่ะทำได้อร่อย
เหรอ
อืมแต่อ่อนนะอ่อนเลยอ่ะอ่อนเลยเนี้ยอร่อย ในฐานะคนที่กินกาแฟอย่างแม่เนี่ยไม่กินกาแฟเข้มเลยแล้วก็ชอบแบบหวานมันอะไรอย่างเงี้ย
แบบเด็กน้อย
แบบเด็กน้อยมันก็ไม่เชิงแบบเด็กน้อยนะก็ชอบแบบหวานมันแบบคนอ้วนละกัน
อืม
แล้วก็คืออันเนี้ยกินเราว่ามันไม่หวานมากนะบางทีอ่ะบางร้านมันจะแบบสั่งคาราเมลมัคคิอาโต้หรือสั่งกาแฟมันจะหวานมากแต่อันเนี้ยไม่หวานมาก ไม่ขมบางร้านก็จะแบบจืดจืดเข้มเข้มเหมือนกันนะไม่ชอบอันเนี้ยกลมกล่อมกำลังดีแต่ว่าคนที่ชอบกาแฟเข้มๆอาจจะไม่ชอบเพราะว่ามันค่อนข้างอ่อน
แต่คนชอบกาแฟเข้มก็สั่งแบบเข้มได้นี่ใช่ไหม
ละมุนละมุน ใช่ที่ร้านเขาจะมีแบบคั่วเข้มคั่วกลางคั่วอ่อนเราสั่งตัวนี้ตัวนี้มันจะเป็นบานอฟฟี่มันจะเป็นคั่วกลางซึ่งเขาจะเขียนไว้ว่าละมุน
อ๋อ ถ้าบานอฟฟี่คั่วเข้มไม่มี
อ่าใช่เขาจะเหมือนเป็นเป็นสูตรของเขาอยู่แล้วอ่า
อ๋อ โอเค
ทีนี้แต่ถ้าเกิดเธอสั่งเราเดานะว่าถ้าสั่งพวกอเมริกาโน่หรืออะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะสั่งได้หรือเปล่าว่าเอาคั่วแบบไหน
อืมอืม
เออซึ่งเราก็ไม่กินอะไรแบบนั้นไงเรากินแต่แบบนี้
โอเค
เออที่แบบเขาเรียกว่ากาแฟที่มันปรุงแต่งนิดนึงไงไม่ได้เอากาแฟแบบเพียวๆอะไรอย่างนี้อ่าก็เดี๋ยวมาลองแต่ว่ากะว่าวันน่าจะลองนะเกอิชาเนี่ยเพราะว่ามันเขาบอกว่ามันแพงจะลองดูว่าเป็นยังไง
อืม
ถ้าเกอิชาจะคั่วอ่อนรสชาติค่อนข้างออกไปทาง fruity เปรี้ยวๆ อ่ะเอาไว้ลองดูหรือว่าใครลองกินแล้วมาเม้นบอกแม่หน่อยว่าเป็นยังไงนะคะโอเคลากันไปก่อนบ๊ายบาย